วันนี้ ผมจะพาทุกคน ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกันนี่ฮะนะครับพาลิง เข้ากรุงนะครับพาลิงเข้ากรุงโอ้โหสวยงามมากเลยครับผมไม่เคยมาเลยนะครับเนี่ยผมเพิ่งจะมาครั้งแรก นะครับ โอ้โหเจอลิงตัวนี้นี่ครับ นะครับอ่าสวัสดีครับตัวตัวลิงน้อย ลิงลิงแสนสนุกนะครับตัวนี้ลิงแสนสนุก นะครับเออโอ้ความใส นี่ครับ เพราะว่าให้เราเห็นข้างล่างเลยครับเดินกระจกเสียวมากพื้นกระจกเสียวมากเลยครับให้มองเห็นข้างล่าง นะครับ เด็กน้อยกำลังตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เจ้าหน้าที่ว่าแล้ว เอาเร็วๆเขาจะไม่เอา
แล้วของฟ้าด้วยครับ
ไปอยู่กับป้าไม่ใช่เหรอ
เข้าไปเข้าไป โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแล้วออกไม่ได้แล้วนะ
โอเคเปิดได้แล้ว ลูกผมครับ
ไม่เลยหนู
นี่ของหนูอะอะ
โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยไปแล้วโยนไม่ได้
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนป้อนเขาป้อนเขา
ปล่อยเขาดีๆสิปล่อยเขาดีๆปล่อยดีๆครับใกล้ๆหน่อยครับ
นั่นแหละเขาลงมาหาละ ให้เขาไปเลยรู้สึกนี่ไม่ตัวแล้วตัว
อ่าไม่ตวงแล้วไม่ตวง
ไม่
ช่วยกดไลค์ Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากช่องความสุขสนุกทุกวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมความสุขนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคน ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สามย่านมิตรทาวน์นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่า โอ้โหวันนี้ผมเอาลิงมาตวงด้วยครับนะเอาลิงมาตวงด้วยดูลิงนี่ฮะนะครับพาลิง เข้ากรุงนะครับพาลิงเข้ากรุง นะครับ อ่า เดี๋ยวไป นะครับตอนนี้ผมอยู่สามสามย่านมิตรทาวน์นะฮะ นะครับพอดีผมออกจากสามย่านมิตรทาวน์มานะครับแล้วก็ ลงสะพานเออไม่ใช่ลงสะพานลงบันไดเลื่อนนะฮะลงบันไดเลื่อนนะครับ นะฮะ นะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยครับผมไม่เคยมาเลยนะครับเนี่ยผมเพิ่งจะมาครั้งแรก นะครับ โอ้โหเจอลิงตัวนี้นี่ครับ นะครับ อ่าสวัสดีครับพี่เมฆครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับคุณนอกครับสวัสดีครับนะครับอ่าสวัสดีครับตัวตัวลิงน้อย ลิงลิงแสนสนุกนะครับตัวนี้ลิงแสนสนุก นะครับเออ ตอนนี้เราอยู่ ใต้ใต้ดินแล้วนะตอนนี้อยู่ใต้ดินกำลังจะข้ามถนนนะฮะถนนแต่เป็นถนนใต้ดิน นะครับ โอ้โหสวยงามมากผนังคอนกรีต เอ่อ center นี่ครับ นี่ครับ diameter เท่าไหร่ครับห้าเมตรครับเนี่ยครับ diameter ห้าเมตร นะครับ ห้าเมตรยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดหนึ่งแปดครับ นะครับ โอ้ตรงนี้ครับโอ้ความใส นี่ครับ เขาทำให้เราเห็นข้างล่างเลยครับเดินกระจกเสียวมากพื้นกระจกเสียวมากเลยครับให้มองข้างล่าง นะครับ อือ นี่ตื่นเต้นหรือ หรือหรือไม่เคยมา
ที่ที่มันเป็น
เป็นคอนกรีตครับ
สีพลาสติกนี่มันเรียกว่าอะไร
อะไรครับ
คืออะไร
อันไหนครับ
System เมื่อกี้เขาเขียนเขียน
S S Y M เอ่อเป็น เป็นเป็นเป็นมีวันวันผลิตเห็นไหมครับ วันผลิตแล้วก็มี dimension เห็นไหมฮะมี dimension แล้ว เอส ที สองเอ่อตัวนี้เป็นชิ้นเป็นชิ้นฮะตำแหน่งชิ้นงาน ครับตำแหน่งชิ้นงานนะครับว่าเอ่อ ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนเพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่เขาหล่อมาไม่เหมือนกัน โอ้โหสวยงามมากเลยครับใต้ดิน อ่า ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันแม่วันนี้ต้องขอบคุณพี่เมฆ พามานำเที่ยวนะครับรถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับอันนี้สายสีอะไรครับนี้
อันนี้ใส่สีน้ำเงินครับ
สายสีน้ำเงินนะครับ แม่เปิดมานานแล้วแต่เราสิฮะไม่เคยมา <laughs> แม่ เข้ามา
เพราะว่าอุโมงค์นี้มันจะเดินทะลุได้ไปที่สามที่ครับ ก็คือสามสามย่านมิตรทาวน์ด้านหลังที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้แต่ด้านถ้าเลี้ยวทางซ้ายนี่ก็จะเป็น
สามที่ ครับ
เอ่อจามจุรีสแควร์
ครับ
ถ้าไปทางขวาก็จะเป็นวัดหัวลำโพง
อ๋อวัดหัวลำโพงโอ้เป็นสามแยกเลย ครับ อ๋อเข้าจุฬาก็ได้ นะครับเข้าจุฬาก็ได้ไปหัวลำโพงก็ได้ อ่าแปลว่าเราอยู่สามย่านจริงๆนะครับตอนนี้เราอยู่ใต้ถนน นะใต้ถนนเลย อืออ่า โอ้โหสวยงาม นะตรงนี้สามสามแยกจริงๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ลงจากจุฬามั้งครับเนี่ย
นี้ไปจามจุรีสแควร์
อ๋อจากจุฬาสแควร์จุฬานะครับ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้ารถใต้ดินกับทางที่จะไปวัดหัวลำโพง
ออกวัดหัวลำโพง อ๋อ ใครใช้เส้นทางแถวนี้นี่ได้รถไฟฟ้าใต้ดินนี่ สะดวกไปเยอะเลยนะครับตรงนี้ นะครับถือว่าเป็นเส้นทางหลักๆเลย นะ นี่ครับ ตำแหน่งซื้อตั๋ว นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกัน นะครับ เดี๋ยวพี่เมฆจะพาไป
ซื้อตั๋ว
วิสุทธ์รอพี่เมฆเลยครับวิสุทธ์
ซื้อตั๋วเป็น
อ่า <coughs> มาดูครับมาดูการซื้อตั๋ว นะครับเราต้องเดิน เดินเป็นแถวหน่อยนะครับ อ่า
รอคิวก่อน
เย็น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 
แล้วใช้ใช้ใช้เหรียญแล้วใช้ ต้องใช้เหรียญอะไรครับ
ใช้เหรียญ
ที่ไม่มีต้องแลกก่อนแล้วมั้ง
ก็ได้ครับใช้แบงก์ก็ได้
อะไรนะฮะ
ใช้แบงก์ก็ได้ใช้เหรียญก็ได้
อ๋อ
มันจะมีตู้นั้นใช้แบงก์ได้สองตู้
เหรอครับแล้วค่าใช้จ่ายยังไงฮะจะรู้ได้ไงเนี่ย
ไปเลยไหมคะพี่สุดไปเลยเดี๋ยวไปดู หนึ่งสองสามสี่
ใช่เป็นลายๆเนาะเราจะไปที่สถานี
เราจะไปสถานีไหน
สามยอด
สามยอดนะครับ เดี๋ยว
คราวนี้เขากดอะไรอยู่
กดอันนี้
สามยอด โอเค สามยอด
กดยกเลิกสิ
เอานี่ค่ะ
ต้องซื้อทีละคนเหรอ
เออต้อง ทีละคนใช่ไหม
ซื้อทีละคนมาครับ
เออไม่เอานี่ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอา
มาให้หนูก่อนให้หนูก่อน
โอ้โห โอ้โห
โห
โอ้โห อื้อหือ เหมือนแค่กระปุกออมสินเลยนะครับเนี่ย เสียงดัง
ให้
ถึงสวรรค์เลย
สามยอดอ่ะนี่เอานี้ก่อน
<coughs>
ไม่ไม่นี่เอาเหรียญนี่แหละเอาเหรียญเยอะ
ได้ไหม เอาอันนี้อันนี้อันนี้ได้ป่ะ
มัน
อ่า
ไม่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 
เอานี้ดีกว่าเพราะ
เอาอุ้ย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 แย่งกันละแย่งกันดึงเข้าดึงออก
เพราะว่ามันไหล
<laughs> แย่งดึงเข้าดึงใจเย็นใจเย็น อ่า
แล้วหนูเป็นคนรวมเลยสี่
อ๋อ
สามยอดแล้วที่ถูกกดบ้างนี่อ่ะไหนกด
อ่ะวิสุทธิ์กดครับ
สามยอด
สามยอดครับสามยอดอย่ากดผิดนะครับ
สามยอดสามยอดจะกด สามยอดอันนี้ลูก อ่าแล้วนี่ใส่เราลองเอาลึกลองจอดลองลองลองใส่
โอเค
นี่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 
ในแบงค์ดู อ่ะลองดู
โอ้ยแบงค์ร้อยเดี๋ยวมันเหรียญมาเยอะ
ไม่เป็นไรค่ะจะได้ได้ใส่
อ่า
เหรียญเยอะ
คือถ้าเรารู้ว่าสถานีที่เราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับเราก็กดตรงสถานีตรงนั้นจำนวนเงินก็จะบอกมาว่ากี่บาทแล้วเราก็ใส่แบงค์เข้าไป นะครับแล้วเขาก็จะทอนออกมาเป็นเหรียญเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ให้ตั๋วมาด้วย นะครับโอ้สะดวกครับง่ายมากเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไป เวียนเทียนกันนะครับที่วัดที่วัดอะไรนะครับพี่เมฆ
วัดสุทัศน์ครับ
วัดสุทัศน์นะครับ
ไม่
นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนกันที่วัดสุทัศน์นะครับ โอ้คนเยอะครับ
เขาเก็บค่าปรับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ห้ามทำบัตรหาย อ่ะอ่ะคนละหนึ่งเหรียญเร็วครับวิสุทธ์เร็ว มาคนหนึ่งเหรียญวิสุทธ์เร็วที่
ให้เขาไปก่อนก็ได้
วิสุทธ์มาคนหนึ่งเหรียญ
แตะ
ตรงไหนนี้ป่ะ
แตะแล้วเนี่ยแถบ แถบตรงนี้
อ๋อถอยหลังไปก่อน
เอามาของแม่แล้วนึงสิลูก แต่ประกอบสี
โอเค
แล้วแล้วของแม่พิสูจน์เอาบัตรแม่มา
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะไม่รู้ว่าจิ้มตรงไหนครับ
อ๋อต้องแตะเมื่อกี้ก็คือ
ฮะ ต้องแตะให้เฉยแตะให้เฉย
ลืมไปว่า
แม่
ครับแตะให้เฉย ไม่รู้ว่าแตะตรงไหน แล้วเด็กนี่ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเสีย ดูความสูงอะครับ
ใช่ครับดูจากความสูง น่าจะร้อย
ขอโทษนะคะ
วิสุทธ์ครับ วิสุทธ์ครับอย่าเล่นดิครับอย่าเล่น เนาะเดี๋ยวพี่เขาว่าเอาเจ้าหน้าที่เขานั่งอยู่เห็นไหมใช่ไหมครับหนูต้องให้คุณแม่ไปด้วยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเหรียญเหรียญ เหรียญคนละหนึ่งเหรียญ เพราะว่าเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่คนละหนึ่งเหรียญให้ให้รักษาเอาไว้
เล่าให้ฟังเขาทดลองอะไรรู้ไหม
ลองอะไรอ่ะ
เขาจะลองว่าเขาใช้ไปแล้วแล้วแล้วให้แม่ใช้ที่ใช้แล้วใช้ได้ไหม
อ๋อ
สรุปแล้วเขาไม่ได้เห็นไหมเขาสแกนไปแล้ว
เพราะว่าได้แค่ครั้งเดียวแล้วได้ก็ได้ขาออกเลยใช่ไหมได้ขาออกเลย
บัตรใครใช่บัตร บัตรใครบัตรมัน
บัตรใครบัตรมัน
ก็ไม่มีบัตรอยู่
มีบัตรแล้วเขามีบัตรเป็นบัตรการ์ด
พี่เมฆเขามีบัตรบัตรอยู่
เขาซื้อเป็นการ์ดเลย เขาใช้บ่อยอะลูก คนที่ใช้บ่อยเขาไม่ต้องมาซื้อเป็นครั้ง
นี่เป็นทางที่จะไปวัดมังกรสนาม
วิสุทธิ์กับที่ต้องจ่ายไม่ได้นะขาออกเขาต้อง
อ๋อ
ฝั่งฝั่งนี้จะไปพระรามเก้าว่า
ใช้
มันจะมีความลึก
ของป้าบัตรป้า
ชั้น เดี๋ยวเราจะมองเห็นว่าเนี่ย
ถ้าหายไม่ได้ต้อง
มันลึกมากเลยนะครับ
โอ้โหลึกมากเลย
เอาไปเลยนะมันไม่ต้องออก
นี่ชั้นสองที่ที่ไปฝั่งนู้นที่ไปในฝั่งพระรามเก้าอ่ะ
โอ้ยนี่ลงไปหลายชั้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โหลึกมากครับลึกมาก นะครับอันนี้ชั้นที่หนึ่งนี่ลงมาชั้นที่สองแล้วครับ
ได้ดิ ได้ดิได้ดิ
โอ้โหลงมาหลายชั้นมากเลย
กดไม่ได้เลยนะถ้าไม่ต้องออกกันเลยนะ
โอ้โห ลงมาลึกมากเลยครับ น่าจะประมาณสี่ห้าชั้นนะครับเนี่ย ถ้าเป็นอาคารเนี่ย
นั่นครับ
ดูสิครับเนี่ย นะครับผมมองไปข้างบนนี่โอ้โหมันสูงมากเลย น่าจะเกินนะเนี่ยครับ น่าจะเกินนะ โอ้โหลงมาต่ำมาก อ่า เราก็มาถึงชั้นล่างสุดแล้ว อ่าเป็นตำแหน่งที่รถไฟฟ้าจอดแล้วก็เป็นชานชาลาเรียกชานชาลา นะ
ความหวังอยู่ที่หนูแล้วถ้า
ที่สุดครับ ที่สุด
ถ้าหนูเก็บอันนี้ไว้ได้คือหนูจบเลยนะ
อะไรนะครับก็ก็ทั้งหนูทั้งหนูทั้งป้าทั้งแม่ก็เหมือนกันแหละนะ
ถ้า
ป้า
เหมือนกัน
ถ้าเผื่อ
เก็บไว้หนึ่งอันป้าได้อยู่แล้ว
ถ้าเผื่อทำหายก็จ่าย
หรือว่าอัน
จ่ายจ่ายจ่ายใหม่เจ็ด
จ่ายเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเอ่อสามเท่าใช่ไหมกี่เท่านะสามเท่าสามเท่านะ
เท่า
เออ นะครับ อ่า
รถไฟฟ้าครั้งแรก
นะครั้งแรกใช่ไหมครับครั้งแรกอย่าเล่นนะ นี่ประตู ขาเข้าขาออก นะครับเดี๋ยวจะมีคนออกตรงนี้
คือมีบอกว่าอีกหนึ่งนาทีรถมาถึงมาพอดีเลย
นะอีกหนึ่งนาทีรถมาถึงแล้ว โอ้คนเยอะมากเลยครับ คนเยอะมากเลยโอ้ย เราเพิ่งจะเคยได้นั่งเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินเมืองไทย ใช่ไหมครับ อ๋อตรงไหนครับสามยอด
ลงที่สามยอด
นี่ สามสิบ จับมือจับมือจับมือ
ขอความกรุณาจากผู้โดยสารทุกท่าน เดินเข้าสู่ที่ว่างด้านใน ขอบคุณค่ะ Attention please. Train doors open on the right. Passengers can connect to the S R T rail at this station.
ช้าหรอ ทำไมมันถึงช้าจังเลยอ่ะป้าหนูยืนยังได้เลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ช้าจัง
ที่เริ่มลง
คนเยอะมากเลยครับ แต่มีอย่างที่ตรงเวลาดีครับ ออกตรงเวลา นะครับ กะเกณฑ์เวลาเดินทางได้ดี ยี่สิบเอ็ดบาทคุ้มมากเลย ถูกมากๆ สะดวกสบาย
สถานีต่อไป สถานีวัดมังกร ประตูรถจะเปิดด้านซ้าย Next station วัดมังกร
อืมสนุก
Train doors open on the left.
คือมันจะมีมันจะมีไอ้ มันจะมีธงอยู่อ่ะต้องเดินไปตรงธงแล้ว
เด็กน้อยกำลังตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วแล้วแล้วเจอเซลล์อ่ะ
สถานีวัดมังกร
อ่าเราก็ลงมาแล้วครับ นะครับ ลงมาแล้ว โอเค ถึงสถานีสามยอดนะครับ สามยอด นะครับ เร็วมากเลยครับแป๊บเดียวแค่สามสถานีเอง กี่สถานีนะสามสถานีเองนะ แปลว่าเราจะไปไหนเราต้องจำชื่อสถานีให้ได้ ใช่ไหมฮะ
ไม่ทันอ่ะแต่ว่าหนูแค่สะดุดแป๊บเดียว
อ่าระวังนะครับบันไดเลื่อน ดูดีๆ ครับ อย่าเหยียบตรงรอยต่อ อย่าเหยียบตรงรอยต่อนะครับ เพราะว่ามันจะสลับ ฟันปลาขึ้นไปข้างบน เห็นนะครับโอ้โหสูงมากเลยหนูดูสิเห็นไหมเราลงมาข้างล่างที่ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว บันไดเลื่อนอย่างเงี้ยสูงๆเงี้ยมีหลายที่นะที่ป้าเคยไปที่สนามบินบางที่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะ นี่ลองหันไปดูข้างล่างนี่จะเห็นความสูงเลยครับ โอ้โหลึกมาก หวาดเสียว ขาสั่นไหมครับ ขาสั่นไหม โอ้สนุกมากเลย
ต้องทำใหม่
<coughs> สนุกมากเลยครับ ไม่เคยมานะไม่เคยมาเลยนะใช่ไหมครับ โอ้โหครั้งแรกเลยโอ้โห เร็วมากเลยขับรถยังมาไม่ทันเลยอะนะสามสถานีนี่ถ้าเราขับรถเนี่ยมาไม่ทันเลยนะ
วิ่งแป๊บเดียวถึง
มาไม่ทันนะ อะไรนะครับ
แล้ว
นั่นนาทีเร็วมากเลยอ่ะ
รู้สึกเหมือนแป๊บเดียวอ่ะ
เออ
หนูก็ถึงแล้วมันช้ามาก
มาไม่ทันเลย
มันช้า
ตรงนี้สถานีอะไรครับวิสุทธ์ หืมสถานีอะไรครับ
สี่ยอดห้ายอดหกยอดเจ็ดร้อย
สี่ยอดห้ายอดหกยอดเหรอ
เก้าร้อยยอด
อ๋อ ไม่รู้ใช่ไหมสถานีอะไร รู้ไหม
ยอดนั่นแหละ
ฮะ
ยอด
สามยอดเหรอ
ยอด
โอ้โหแล้วก็ขึ้นอีกโอ้โห อันนี้ลึกมากเลยอ่ะ โอ้โหลึกกว่าขามาอีกครับเนี่ย ขามาบันไดเลื่อนลึกทอดเดียวอันนี้สองทอด ระวังนะครับลูก ดูแลตัวเองด้วยนะครับ อืม ลึกมากครับ เป็นไงครับขาสั่นแล้วสิครับ ป๋าเห็นขาครับดูรู้สึกจะสั่นๆหน่อยๆนะครับ นะครับ อ่า เอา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 สั่นๆหน่อยๆนั่นน่ะ เออโอ้โหเสียวมากเลย
ออกแล้วบัตรอยู่เปล่า
โอ้โหเสียวมาก ลึกปื๊ดเลยครับ ลึกปื๊ดเลย ฮะ อะไรนะครับวัดสุทัศน์ อ๋อ คือสถานีเออเออสถานที่ที่ยอดนิยมแถวนี้นะครับมีศาลาเฉลิมกรุง เมกาพลาซ่าเมกะฮะเมกะเมกาเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนีโอสยามนะครับตลาดพาหุรัตน์สำเพ็ง วัดสุทัศน์นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดสุทัศน์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร โอ้ยเดินสบายชิวๆนะครับ แหม มากับพี่เมฆนี่เดินสบายเดินชิวอยู่แล้ว
หยอดบัตรยัง
วิสุทธ์ครับหยอดบัตรครับ ไม่อันนี้ของป้าครับนี่ของป้า
มานะหนูกำลัง
ของแม่หนึ่งเลย ไม่ซื้อของแม่
มาเร็วมา
ดื้อ
มาเลยครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เจ้าหน้าที่ว่าแล้ว
เอาให้แน่เร็ว
มาเร็วๆเขาจะ
แล้วของป้าด้วยครับ
ออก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 
ไปอยู่กับป้าไม่ใช่เหรอ
เข้าไปเข้าไป โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแล้วออกไม่ได้แล้วนะ
โอเคเปิดได้แล้ว ลูกผมครับ
อย่างนี้ไม่ได้ทิ้งเลย เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าไปแล้วประตูอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับขอโทษขอโทษครับ
บอกว่าให้จับน้องด้วยนะคะ
วิสุทธ์
ขอโทษนะคะ
ลูกผม ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะ เนี่ยห้ามแกล้งนะครับป้าออกไม่ได้เลยเห็นไหม เห็นไหมครับ
ได้ไม่ใช่
อะไรนะ
ว่าออกได้
ป้าจะออกยังไงล่ะครับมันปิดป้าเลยเห็นไหมครับ
เลยเห็นไหมเขาให้เวลาให้หยอดปุ๊บต้องออกเลยถ้าไม่หยอดปุ๊บเขาก็ปิดแล้วค่ะเขาให้เวลาแค่นั้นค่ะเขาออกได้
มันปิดป้าเลย ใช่ไหมครับ ใช่หนูทดลองอ่ะหนูว่าทดลองอ่ะทดลองอย่างนี้ไม่ได้หนูต้องให้คนละอันใช่ไหมครับแล้วคนนั้นเป็นคนหยอดเองไม่ได้แล้วเกิดป้าออกไม่ได้ทำไงอ่ะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอะไร คราวหน้าไม่ช่วยจับน้องด้วยนะคะ
ใช่ นะครับ ไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยโอเคเปล่า เข้าใจไหมเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันได้บางเรื่องเนี่ยป้าออกไม่ได้ทำยังไงอ่ะฮะ สงสารป้าไหมอ่ะ โอเค โอเค ฮะ สงสารป้าไหมอ่ะป้าออกไม่ได้อ่ะ ฮะแล้วป้าต้องไปออกอีกประตูหนึ่งอ่ะ
เป็นซอรี่เลย นั่นคนจริงหรือเปล่าทำไมหัวโตจังนั่นไหนอีกนั่นไหน น่ารักปืนเพลงด้วย
ตรงนี้มันหลังกระทรวงเหรอเนี่ย
ดูสิ
นี
คนจริงหรือเป้ล่า
ตรงนี้เป็นข้างหน้ามันจะเป็นไอ้
ทำไมหัวโตโตจังเลย
สวน เป็นคุกเก่าครับ
โอ้ มาคุยมาคุยกับสควอยเลอร์ มีขนมให้เขากินไหม มีขนมให้เขากินไหม
เชื่องคนเลยไหมเนาะ น่ารักด้วยอ่ะท้องขาว
มีขนมเขากินไหม
ไม่มีเลยมีแต่น้ำเปล่า
เอาที่สุดเอาน้ำเขากินหน่อยเอาน้ำเขากินหน่อย
อ๋อมีแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟ้า
เฮ้ยพิงโก้กินได้
เอาเลยเอาเลยได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน
วิสุทธ์ มา
อ่ะป้า
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาหลายตัวเลยทีนี้ตัวนู้นอุ้ยตัวนี้สวย
เห็นแล้ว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  รู้สึกไหม
พิสูจน์พิสูจน์ ขนมหนูอะ
ไม่เลยหนู
นี่ของหนูอะอะ
โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยไปแล้วอ่ะ
สกายแล้ว
อีกตัวนึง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 
นี่มาแล้วพิสูจน์พิสูจน์มาหาแล้ว
มาแล้ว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 
มาหาแล้ว หลอกถ่ายรูป
มาแล้วมาแล้วแล้วน่ารักจังเลย
หายกินเร็ว
นะ อ่ะเอาเลยเอาให้เขาดิให้ได้เสียดายอีก
เร็วๆค่ะเสียดาย เสียดายเสียดาย
โอ้ยเสียดายมันฝรั่งฮะเสียดายมันฝรั่งด้วยฮะ
เฮ้ยเสียดาย เสียดาย
อ่ะอย่าไปโยนเขาโยนเขาได้
อย่าโยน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 ป้อนเขาป้อนเขา
ปล่อยเขาดีๆสิปล่อยเขาดีๆ ปล่อยดีๆครับใกล้ๆหน่อยครับ
นั่นแหละเขาลงมาหาแล้ว ให้เขาไปเลยพิสูจน์นี่มาอีกตัวแล้วพิสูจน์
อ่ะไม่ตวงแล้วไม่ตวงแล้วไม่ตวงแล้วไม่แล้วไม่ตวงแล้ว
แล้ว แสดงว่าอ่ะอ่ะ
ไม่ตวงแล้วโอ้ย
โอ้โหพักกันเต็มเลยทีนี้
มาเต็มเลยอ่ะ
ฮะ โอ้ยอร่อยแปลว่าอร่อยมากเลยฮะ ฮะ
ไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้วมาขออีกตัวเนี่ยตอนนั้นก็มา
ฮะ
สุดมาแล้วพิสูจน์
เสียดายจังเลย
ฮะ
มันเสียดายมันทิ้งที่
นี่นี่มาแล้วนะพิสูจน์
ฮะ ไม่ต้องเสียดาย
ตรงนี้มาดูที่มันมา
ฮะแบ่งเขากินมั่ง
มา
โอ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยตัวนี้สีขาวด้วย ตัวนี้สีขาวด้วย
พิสูจน์เร็ว
ตัวนี้สีขาวด้วย
ให้เขาไปเถอะพิสูจน์
ตัวนี้สีขาวน่ารักจังเลย
ให้ให้ตัวนี้ก่อนนะ
อืม เป็นกระรอกในสวนครับค่อนข้างเชื่องมากเลย นะครับ พอให้หนึ่งตัว ตัวที่สองตัวที่สามก็ตามมานะครับ
แสดงว่าเขาชมเขา
ตอนนี้นะฮะ ผมขึ้นจากรถไฟฟ้าใต้ดิน นะฮะก็มาเจอสวน
กลัวเลยสุดคนเลี้ยง
เอ่ออันนี้เป็นสวนสุขภาพนะนะครับพี่เมฆ
ขนมก็กลัวหนู
พี่เมฆสวนสุขภาพใช่ไหมครับ
สวนสุขภาพ
ลมมณีนาถ
ลมมณีนาถนะฮะลมมณีนาถนะครับ
ให้คนละ
นะ
กินเอง
โอ้ย โอ้ย อะไรกันนี่ ฮะแบ่งเขากินมั่ง มาแล้ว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 
เขาอะ
อ่ะลองดูลองดูลองดูตัวตัวตัวนี้ตัวนี้น่ารักมาแล้ว
ถือขนมมาแล้วกลัว
ตัวนี้หิวตัวนี้สองสีนะทูโทนด้วยเนี่ย โอ้มันกระโดดไปด้วยนะครับเนี่ยกระโดดอีกต้นหนึ่งมาเลยโอ้กระโดดข้ามไปข้ามมาข้ามมา เออ แต่เป็นกระรอกจะออกสีแดงๆนะไม่ดำนะ
แดง
กระรอกแดง
ไม่ต้อง
กระรอกแดงท้องขาว น่ารักมากเลย
แล้วค่ะหายไปไหนอ่ะ
เนี่ยเขามองอยู่ลูก ขึ้นแล้ว
เห็นไหมครับอยู่นี่ไง
ไปอ่ะ
โอ้โหมีต้นไม้เพียบเลย
ได้คนละแผ่นอิ่มไปกลับบ้านเลย
ไม่เอาใช่ไหม
มาหลายตัวเลย
ไม่ใช่เราเขาตกใจ
นะครับวันนี้ผมขอขอบคุณ ไกด์นำเที่ยวของเราพี่เมฆนะครับมากๆเลยที่พาผมและครอบครัว มาเที่ยวรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแล้วก็มาสอนมาให้เรียนรู้เรื่องการเดินทางนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ของลูกผมนะฮะที่กำลังเติบโตก็มีความดื้อความซน นะครับแบบฉบับของเขานะครับแต่มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้ เอ่อทางลูกผมและตัวผมได้เปิดโลกทัศน์ มากขึ้นนะครับ ผมขอปิดคลิปดีๆในวันนี้ก่อนนะครับ ขอให้ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับผมด้วยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่มือของท่านนะครับถ้าผู้ใดช่วยกด subscribe ติดตามผมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย